สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังทุกๆท่านครับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยครับฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันครับมื้อนี้ผมจะมาบอกพี่น้องเห็นบ่ทางหลังนี่มาบอกหยังมาบอกสูตรปุ๋ยครับสูตรปุ๋ยฉีดทางใบ และเฮ็ดให้มันสำปะหลังเขียวงามอายุมันสองเดือน สองเดือนครึ่งประมาณนี้ล่ะเนี่ย น่าเหลือเชื่อว่าพี่น้องว่า เนี่ยให้พี่น้องเบิ่งครับ ปุ๋ย ยี่ห้อใดเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง ปุ๋ยหลักสิบครับ ปุ๋ยถุงนี่ทุ่งเศรษฐีสูตรยี่สิบห้าห้าเนี่ย ผมบ่ได้เป็นใน ผู้โปรโมทให้เพิ่นเด้อ ผมมาบอกพี่น้องให้ซื้อทุ่งเศรษฐีสูตรยี่สิบห้าห้าห้า ผสมกับผงดำฮิวมิกล้นไล่ นี่คือซองนี่ พี่น้องไปหาซื้อตามโลกออนไลน์ไปหาซื้อเอาเองครับ ทั้งสองยี่ห้อนี่ล่ะมาผสมกันฉีดทางใบ ช่วงเช้า ตอนเช้าประมาณสัก หกโมงเช้าไปหาจากประมาณเก้าโมงเช้าประมาณนี้ล่ะก็หยุดฉีด แล้วก็ไปฉีดช่วงบ่ายอีกประมาณ จากบ่ายสี่โมงแลงไปหาทุ่มหนึงก็ได้ ถ้าตะเวนยังพันตกดิน นี่คือช่วงมันสำปะหลังที่เขาฉีดแล้ว ใบมันสำปะหลังเขาจะบ่เหี่ยว ฉีดช่วงเช้านี่ มันจะนำไปใส่ประโยชน์ได้ปรุงอาหารสังเคราะห์แสงได้ดีกว่าช่วงบ่ายช่วงบ่ายก็ปรุงอาหารสังเคราะห์แสง ได้จะสู่ช่วงเช้าบ่ได้เด้อ ช่วงเช้าจะดีกว่าครับก็จะประมาณนี้แหละการฉีดปุ๋ยทางใบผมแนะนำสองสูตรนี่ผมใส่มานี่ เข้าปีที่สามแล้วนะสูตรนี่สองสูตรนี่ถือว่าเด็ดอะ ถ้าพี่น้องท่านใดที่เอาไปฉีดแล้วมันบ่งามนะ มาคอมเมนต์เลยมาคอมเมนต์บอกให้ผมเลยว่าผมแนะนำของบ่ดีให้เนี่ย ถ้าของใดยี่ห้อใดบ่ดีนะผมจะบ่มาบอกพี่น้องก็แล้วกันครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง ให้ทั่วถึงให้พี่น้องเบิ่งครับ เนี่ย ผมจะว่าย่างเข้าไปข้างในผมเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้แหละ เสมอเปี้ย แหล่ครับ เห็นว่าพี่น้องใบก็จะใหญ่ สูตรยี่สิบห้าห้านี่เร่งเขียวก็ห้องปุ๋ยเขียวล่ะปุ๋ยเขียวบ้านเฮาเขาเร่งเขียว เฮ็ดให้ใบเขียว เนี่ยแล้วก็ ผงดำฮิวมิกมันซอยหยังซอยเฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังเฮานี่ดูดธาตุอาหารในดิน ขึ้นมาใส่ แล้วก็เฮ็ดให้ ต้นมันสำปะหลังเฮานี่สังเคราะห์แสงได้ดีแล้วก็เฮ็ดให้มันต้นมันสำปะหลังเฮานี่สมบูรณ์พร้อมแล้วก็กินปุ๋ยได้ดีพร้อม เนี่ย ผมจะแนะนำให้พี่น้องนะ ฉีดยาฆ่าหญ้า แต่ให้ผสมสาร คุมหญ้าไปพร้อมครับยาคุมหญ้าไปพร้อม พี่น้องในหลายท่านนี่ผมเชื่อเลยว่าฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วบ่มีที่จะผสมยาคุมหญ้าครับ ฉีดยาฆ่าหญ้าก็ฉีดไปฝนตกใส่สามมือแตก ไปต้นน้อยขึ้นมาอีกแล้วแตกต้นอ่อนขึ้นมาต้นอ่อนขึ้นมาอีกแล้ว แล้วก็กำจัดยุงสั้นล่ะบ่จบบ่สิ้นครับผมแนะนำให้ซื้อยาคุมหญ้า มาคุมไปพร้อมเลยผสมกับยาฆ่าหญ้าล่ะฆ่าพร้อมคุมพร้อม ต้นมันเฮาใหญ่แล้วซ้ำนี่แล้ว หญ้ามันจะบ่ขึ้นแล้วมันจะหนีหญ้าละทีนี้แล้วก็มันจะกบแสงบ่ให้หญ้าขึ้นบ่ให้เมล็ดแตกหน่อเมล็ดหญ้าแตกหน่อครับจะดีผมบอกเลยจะดี คุมหญ้าไปพร้อมเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างใน เนี่ย อ้าวเนี่ย นี่แหละถ้าเราฉีดยาคุมหญ้าผสมกับยาฆ่าหญ้า มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จะดี จะสะอาดไปเลยล่ะ หญ้าเม็ดน้อยก็จะบ่ขึ้น ใบมันก็จะบังจะบดบังไปเรียบร้อยละ อ่า แล้วที่นี่เมล็ดหญ้าถูกยาคุม ก็จบไปเลยทีนี้ ผู้แหละจนเก็บผลผลิต ฉีดครั้งเดียวจบก็คือฉีดยาคุมหญ้าพร้อม ผมจะแนะนำพี่น้องแบบนี้ ฉีดยาฆ่าหญ้าผสมยาคุมหญ้า ไปพร้อมพี่น้องจะได้สบาย ฮะ พี่น้องข้องใจในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้คือเก่าครับฮักแพงกันไว้คือเก่า เพราะว่าช่วงนี้ผมบ่ค่อยลงคลิปเพราะว่าผมปลูกมันสำปะหลังยังบ่แล้ว พูดพี่น้องผมอยากพี่น้องเบิ่งรถผม แกทนมันสำปะหลัง <laughs> แปลงนั้นยังปลูกบ่แล้วอยู่ ครับแปลงนั้นยังปลูกบ่แล้วก็มาปลูกแปลงนั้นล่ะ แปลงที่พี่น้องเห็นอยู่นะแปลงที่ติดกันนะ แปลงนี้ปลูกก่อน แต่ก็ยังยังอีกอยู่สองสามแปลงที่ผมยังปลูกไปแล้ว พี่น้องก็จะว่าผมก็ปลูกหลาแท้ ปลูกมันสำปะหลังนี่ผมจะบอกสู่พี่น้องฟังอีก กุมภามีนาเมษา พฤษภามิถุนาพี่น้องปลูกเดือนใดก็ไล่กันทันคือเก่าครับ ในช่วงที่ผมไล่มานี่ทัน ผมปลูกมิถุนาต้นมิถุนาหรือปลูกช่วงนี้นี่ กระทันคือเก่าผมกับไปขุดเดือนธันวาคือเก่าครับ ธันวามกราผมก็เริ่มขุดคือเก่า หัวมันใหญ่บ่ใหญ่ใหญ่คือเก่าครับ ถ้าพี่น้องอยากรู้สูตรระเบิดหัวพี่น้องก็ติดตามผมไว้ พี่น้องที่เขามารับชมคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนะครับ พี่น้องที่บ่ได้พลาดคลิปผมเด้ สาระดีๆอยู่ที่ช่องผมช่องเดียวครับครบเครื่องเรื่องมันสำปะหลังครับช่องเสี่ยแขกเกษตรบ้านนอกครับคลิปนี้ไว้สนิทเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ